โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรก3คู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่4ของแต่ละกลุ่มเริ่มที่เวลา 5 โมงครึ่งเลยนะครับช่วงเย็นในกลุ่ม C ครับญี่ปุ่นจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับออสเตรเลียอันดับ2ครับญี่ปุ่นมี9แต้มจากการชนะ3นัดรวดเกมล่าสุดบุกชนะซาอุดิอาระเบียมา 2-0 นะครับตัวหลักก็วัตรุเอนโดไดจิคามาดะทาคุมิมินามิโนะอายาเซอุเอดะกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับออสเตรเลียมี4แต้มจากการชนะ1เสมอ1แพ้1เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะจีนมา 3-1 นะครับตัวหลักก็แฮร์รี่ชูท่าครับจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีเครกกูดวินแจ็กสันเออร์ไวนะครับกองหน้ามิเชลดุกหัวหอกจากมาชิดะในเจลีกนะครับเจอผลล่าสุดคือบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกครับญี่ปุ่นเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเขามองญี่ปุ่นเป็นต่อแน่นะครับดูแล้วชั่วโมงนี้ต้านยากจริงๆครับ ญี่ปุ่นเล่นดีทั้งเย้าและเยือนนะครับออสเตรเลียต้านไม่อยู่ครับญี่ปุ่นการันตีแน่1ประตูไปลุ้นแมตช์2เชียร์ญี่ปุ่นนะครับคู่ต่อมาเวลา 6 โมงเย็นครับในกลุ่ม B เกาหลีใต้จ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอิรักรองจ่าฝูงทั้ง2ทีมมี7แต้มจากการชนะ2เสมอ1เท่ากันนะครับเกาหลีใต้เกมล่าสุดบุกชนะจอร์แดนมา 2-0 ครับแน่นอนชุดนี้ไม่มีซนเฮืองมินนะครับแต่ว่าการหลักที่เหลือควางอินบอมอีแจซุงอีคังอินควางอีชานพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับอิรักเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะปาเลสไตน์มา 1-0 นะครับอิบราฮิมบาเอสอาลียาซิมครับกองหน้าเป็นตัวเก่งไอมานฮุสซินนะครับเจอกันหนล่าสุดคือบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกเกมในบ้านเกาหลีใต้จบ 0-0 ด้วยนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเกาหลีใต้เป็นต่อค่อนข้างเยอะแต่ดูแล้วเนี่ยเกมเกาหลีใต้ก็ไม่ถึงกับไหลลื่นมากนะครับอิรักชุดนี้ดูเหนียวแน่นครับพี่เจตมองว่าน่าวัดใจอิรักคือต่อให้แพ้ก็เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับคู่นี้เชียร์อิรักนะครับปิดท้ายเวลา 3 ทุ่มในกลุ่ม A ครับอุซเบกิสถานจ่าฝูงเปิดบ้านเจอ UAE อันดับ 3 อุซเบมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออิหร่านมา 0-0 นะครับก็น่าจะจัดเต็มเหมือนเดิมครับโอตาเบกชูคูรอฟอับบอสเบกเฟซูยาเอฟกองหน้าเป็นเอลดอร์โชมูโรดอฟนะครับเจอกับ UAE มี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเกาหลีเหนือมา 1-1 นะครับมีอาลีซาวมีนบรูโน่อเดลาซูฮาวกองหน้าเป็นไคโอคาเนโดนะครับเจอผลล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2020 อุซเบย์เปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมอุซเบกิสถานเป็นต่อ พี่เจตมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับอุซเบย์แม่ต้องการไปบอลโลกในรอบนี้เลยนะครับวัดใจอุซเบกิสถานครับ UAE อาจจะเหนียวแน่นแต่ต้านยากเวลามาเยือนครับอุซเบย์จะเบียดได้อย่างน้อย1ประตูครับสรุป3คู่ในคลิปแรกชอบไปที่ญี่ปุ่นอิรักและอุซเบกิสถานครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย